เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย GPX LEGEND 250 Twin Mark II นะครับลูกค้า ชุดสีตัวถังนะ เป็นสีดำเงาเงาสวยๆนะ โลโก้โครเมียมเงาเงาเลยนะครับ เครื่องยนต์ 250 cc นะฮะ ระบบหัวฉีดนะ คันนี้ได้มาเป็น 2 สูบท่อแต่งนะฮะเป็นท่อของปลาย M4 นะฮะโช้คเดิมจากโรงงานเป็นโช้ค YSSG Series นะครับผมนะคันนี้มีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ไฟหน้า LED นะครับลูกค้า ดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบพร้อมใช้งานนะฮะ เครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบเลยครับผม ทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะ รถสวยๆกริบๆเลย รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับผมนะ เป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลย คันนี้ตัดท้ายทำท้ายอยู่มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ รถสวยๆมีทรงแล้วอย่าให้พลาดเลยนะครับผม รถพร้อมขับขี่ใช้งานเลย เลขไมล์เจ้าคันนี้นะอยู่ที่ 32,000 โลนะฮะ ที่เห็นไฟเครื่องโชว์นี้ไม่มีอะไรครับผม เป็นแค่เซ็นเซอร์ท่อเท่านั้นนะขับขี่ใช้งานได้ปกติเลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อ M4 กันหน่อยนะครับ สตาร์ทง่ายๆครับ ชึ่งเดียวติดเลยครับลูกค้า รถโคตรเท่โคตรสวยเลยนะฮะ ลั่นๆเลยนะฮะท่อเพราะๆนุ่มๆเลยนะครับ เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลย